คนหน่อยอ๋อเขาบอกให้คนหน่อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนให้ โอเคยัง อ๋อคนนี่ใช่ไหม
ถ่ายป๋าด้วยถ่ายป๋าด้วย
แล้วไม่บอกนึกว่าคนอย่างนี้ แล้วดูที่ให้เมียยืนข้างหน้าเลย เอานะ ต้องมีผู้ใหญ่ขึ้นมาจับไม่ใช่ผมจับแต่ผมคนให้แล้ว โอเค ขอเรียนเชิญคุณซัสกิครับ
เฮียซาเฮียซา
เป็นรางวัลทองคำหนักสองสลึงจำนวนหนึ่งรางวัลครับ แต่อันเนี้ยเหมือนเดิมปีที่แล้วไม่รู้จำได้เปล่า รางวัลเดียวเนี่ย